สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่หลังบ้านแล้วครับ อยู่หลังครัวครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวแล้วครับ
นี่ลาบปลา
มื้อนี้ลงข่วงครับ อยู่บ้านนะครับ หลังครัวครับพี่น้องครับ
ย่างปลามาสั่น
<laughs> ยายรุ่นเรากำลังย่างปลา นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลงข่วงครับ อยู่บ้านผมนี่แหละครับ หลังบ้านครับพี่น้องครับ ป้าศรี ยายรุ่นแล้วย่างปลา ยายแวงกำลังลาบปลา
บ่กินขาไก่
พ่อใหญ่ขีดกำลังโลกคนไก่ กำลังโลกคนไก่ครับ ป้าแวงแล้วกำลังลาบปลาแล้วครับนี่ นี่ขีดโลก กำลังย่างปลาครับ
ที่เจ้าว่าเวลาส่งกัน 3 โล 50 น่ะ ซื้อเจ้า หวานเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวหวานนะ
ยายล่าครับ ขาดบ่ได้ครับ มาบักเขียว
ข้าวปลาว่ะ
<laughs> มันกำลังกินนี่
ยายรุ่นข้าวปลา
กำลังแก่ข้าวครับ ลาบปลาครับ นะครับ ช่างขีดกำลังโหลกขนไก่ <laughs> กำลังโหลกขนไก่แล้วครับนี่ กำลังโหลกขนไก่แล้วครับ อยู่หลังบ้านครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งฮ้านข้างบนนะครับ กำลังโหลกขนไก่เลยครับพี่น้องครับ มาเด้อ มื้อนี้ครับ เอาบุญมาฟ้อนข่วงนำกันละครับ
ไก่แดง
ยายปีแล้วกำลังกินข้าวนี่ครับ ลงข่วงครับวันนี้ นี่ยายตุ้ม กำลังเตรียมครับ ดอกไม้แล้วก็
อ๋อ นี่ก็มีแปดที่บ้านนี้มีแปด อันนี้แปด ใส่อันนั้นที่บ้านนี้ หาคู่ หกขันข้อง ใส่ไข่แน่มีอยู่
กำลังเตรียมของแล้วครับพี่น้องครับ ดอกไม้ครับ นี่มหาเฒ่าแล้วกำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ครับ เป็นดอกไม้ นะครับ เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็น ว่าสิเป็นหมากบักเขียวแน่นะครับ น้ำแดง นี่นะครับ
นี่เด้อ
มีปู
นี่ขันห้า ขันแปด จบ นี่ตัวนี้ขันห้าขันแปด ทายแค้นเจ้าเด้อ
ยาย
โอ้ยเว้ย ไม่ใช่โอ้ย เอาไปให้ดูมันไหนมาเยอะนี่
บ่ได้เฮ็ดเอง ประหยัดดอกไม้อยู่บ่พอ ดอกงามดอกไม้งามเด้
ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้
นี่แหละครับ เป็นเรื่องนะครับ กำลังเตรียมเป็นดอกไม้แล้วครับ กำลังเตรียมดอกไม้แน่ ตอนนี้ 100% แล้วครับพี่น้องครับ มื้อแลงก็เอาขึ้นฮ้านแล้วครับ
เจ้าก็เออที่เอา
ฝากไว้กับพี่กับน้องครับ ทวีซาวด์นะครับ ทางนำนะครับ บริการซ่อมรถทุกท่านทุกชนิดนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นอาจารย์ง่าครับ ชุดเครื่องเสียงมี 4 คูณ 4 มี 2 คูณ 2 4 คูณ 4 6 คูณ 6 นะครับ 8 คูณ 8 นะครับ พร้อมให้รับใช้พี่น้องนะครับ เปิดอยู่นี่ชุด 6 คูณ 6 นะครับ ชุดที่เปิดอยู่นี่เป็นชุด 6 คูณ 6 นะครับ
โรถทัวร์มันเคลื่อน เปื้อนถูกมือ ร้องไห้ห่วง เขา เห็นแฟนยืนหน้าเศร้ารถเคลื่อนออกไป เหมือนกองไฟสุมกาย เห็นทุ่งนาสวน
พ่อใหญ่อ่อนเราให้กำลังใจนี่
จำใจจำใจจำใจใจแต่เป็นการจบมาสุดปากลาใจอ่อน
<laughs> พี่เราเนี่ยไปกินแล้วเนี่ยไปกินแล้วมา ครับ มาเบิ่งหลังครัวอีกรอบนึงครับ พี่น้องก็เบิ่งหลังครัวแล้วครับนี่
ก่อนตอนไปทำลูกสาว
พี่น้องก็เบิ่งหลังครัวนะครับ ยายแวงแล้วกำลังฟักลาบ ลาบปลา ลาบปลาดุกใหญ่
บ่าย 2 ครึ่งไปหับเลยเขาให้
นี่ยายรุ่นกำลังย่างปลา
มีมาบักเขียวพร้อมบ่
นี่ตัวนี้มาบักเขียวแล้วอะ <laughs> แก้คาว แก้คาว พ่อใหญ่แก้คาวแล้วบ่ นี่แหละครับ กำลังฟักไก่ครับพี่น้องครับนี่ ไก่ลกขนแล้ว ไก่บ้านครับ มื้อนี้ได้ไก่มาจากตอโต้งครับ จากตอโต้ง ตอโต้งเราเอามาให้แปดตัว แก้คาว แก้คาวครับ แก้คาวให้พ่อครัว แก้คาวให้พ่อครัว
แก้คาว
บัดนี้หยังผู้แพงบ่คาวบ่ผู้แพงอั่น <laughs> กำลังย่างปลา ย่างปลาเนียนๆ แล้วครับนี่ปลานิล
ปลานิลบ่ ไปร้านค้าแล้วไปดูให้ได้เอากูนี่
ไปคาวเดียวเด้อ เดี๋ยวมาแล้วไปคาวเดียวเด้อน่ะ
ไปร้านค้าเอากูไปไว้นี่ เอากูไป
วันนี้เรากลับแล้ว วันนี้เรากลับแล้ว เราก็โดนมาเนี่ย
เอาไว้ร้านค้าเจ้าเอา
นี่ของบักใหญ่ซ่าเหมือน
แล้ว
นี่แหละครับ 100% เต็มครับพี่น้องครับ การเตรียมดอกไม้ ขันห้าขันแปดแล้วครับนี่ เลี้ยงกันเอาขึ้นฮ้านนะครับ
แม่บอกให้คู่เดียวเด้อ เจ้าก็บอกให้เราสองคู่ เจ้าบอกคู่อยู่ว่าเราเป็นจังได๋
เขาไม่ข่อยเลย บอกเอาขึ้นเลยแล้ว ไปกับแม่มาเจ้าคือว่าฮะ
แล้วเราได้จะคู่เลยนี่
เอาขึ้นแล้วมันคู่เดียว
<laughs>
ไปนั่งเบิ่งคนสดเมื่อหม่องเก่า หม่องสองเฮานัดกันมั่นหมาย คำอ้ายสั่งยังดังก้องอยู่วอนวอน วอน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  หัวใจเสิร์ฟห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอ้าย บ่เคยลืมหมากกระถิน ถึงกินสะตอฝักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมาก คน